สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแจ็คกี้ Mega Used Car นะคะ และที่ข้างๆแจ็คนะคะก็คือสุดหล่อของเราค่ะ Mercedes-Benz ตัว C สาม ห้า ศูนย์ E AMG นะคะ ตัวท็อปนะคะ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ค่ะ เข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ ไมเลจน้อยมากเลยค่ะ วิ่งมาเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ แล้วต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสีขาวอะค่ะ มันเป็นสียอดนิยมนะคะ ขายดีตลอดกาล รถสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆค่ะสำหรับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี คันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราชมภายนอกไปด้วยกันก่อนนะคะ ดูจากไฟหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ ชุดแต่งนะคะ คือเขาจะมาจากโรงงานทั้งคันแบบนี้เลยค่ะ สวยงามสะดุดตามากเลยนะคะ ที่สำคัญเจ้าของลำดับเดียวด้วยค่ะ รถสวยมากนะคะ ออกมาจากศูนย์ benzthailand ค่ะนะคะ แล้วก็จะได้ตัวแม็กพิเศษนะคะ เป็นแม็กลายนี้เลยค่ะ แม็ก เอ เอ็ม จี นะคะ และเดี๋ยวเราตามมาดูข้างในด้วยกันนะคะ และตอนนี้นะคะจากมานั่งอยู่ภายในของรถยนต์ Mercedes-Benz ตัว C สาม ห้า ศูนย์ E เอ เอ็ม จี ตัวท็อปค่ะ ภายในนะคะสวยงามมากเลยค่ะ จะเป็นเบาะหนังสีแดงเบอร์กันดี้นะคะ แล้วออปชันนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยคือครบครันเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามีหน้าจอนะคะ ในการฟังก์ชันในการควบคุมของรถยนต์ทั้งคันเลยนะคะ และยังมีหลังคาแก้วนะคะ ภายในตอนหลังนะคะ ก็ยังจะมีตัวแอร์นะคะ ที่ปรับแยกอุณหภูมิแยกได้ด้วยนะคะ พวงมาลัยก็มาพร้อมกับมัลติฟังก์ชันค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ หูข้างในนะคะ ยังมีกลิ่นหอมหนังใหม่อยู่เลยค่ะ คือต้องบอกก่อนเลยว่ารถคันนี้นะคะ มีการดูแลรักษามาอย่างดีแน่นอนค่ะ Mercedes-Benz รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับขุมพลังถึง สองร้อย กว่าแรงม้าเลยนะคะ แล้วฟังก์ชันที่สำคัญที่สุดก็คือมี Comfort Access ด้วยนะคะ คือสามารถเขาเรียกว่า Keyless Go ค่ะ ใช้งานได้เลยนะคะ ทั้งประตู สี่ บานเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งที่สำคัญนะคะ และเหมาะกับการใช้งานของคุณพ่อบ้านและคุณแม่บ้านมากนะคะ ลองดูค่ะ เวลาเราถือของมาเยอะๆนะคะ ก็ยังมีตัว contactless ค่ะนะคะ คือการเตะฝาท้ายเปิดและปิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆค่ะ นอกจากรถยนต์คันนี้นะคะ จะเติมน้ำมันเบนซินนะคะ ตัวแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า แล้วนะคะ ก็ยังมีอุปกรณ์ในการชาร์จไฟนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือตัว Plug-in Hybrid นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูค่ะ ตรงช่องเสียบไฟนะคะ จะอยู่ด้านหลังค่ะ วิธีการใช้งานก็คือง่ายมากเลยนะคะ เราสามารถเปิดตรงช่องชาร์จด้านหลังนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเสียบชาร์จนะคะกับไฟบ้านได้เลยนะคะ แต่ก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงค่ะว่าเราอย่าใช้ปลั๊กพ่วงนะคะ คือเสียบใช้กับปลั๊กนะคะ ปลั๊กไฟบ้านเลยนะคะ วิธีการชาร์จก็คือชาร์จง่ายมากเลยนะคะ เสียบปลั๊กนะคะกับไฟบ้านแล้วก็เอาตัวชาร์จนะคะ ตัวนี้นะคะ เสียบเข้าชาร์จกับตัวรถยนต์ของเราได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าหากว่าเราชาร์จไฟได้เต็มแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะวิ่งด้วยไฟฟ้านะคะ สูงสุดถึง ยี่สิบ กิโลเลยนะคะ และสุดท้ายนะคะกับออปชันเต็มนะคะ ครบทุกฟังก์ชันนะคะ ทั้งหลังคาแก้วนะคะ เครื่องเสียง Burmester นะคะ Comfort Access นะคะ และชุดแต่ง AMG รอบคันค่ะ สุดท้ายนะคะ วันนี้ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการซื้อสดนะคะ สามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถติดต่อมาทาง Mega Used Car สาขาดอนเมืองได้เลยค่ะ และราคานะคะก็สามารถซื้อในราคา หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาทได้เหมือนกันค่ะ และโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะ ในวันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษค่ะ และฟรีดาวน์นั่นเองนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถรับชมรถยนต์คันนี้นะคะ และติดต่อแจ็คกี้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ค่ะ หก หก สี่ ห้า หก สาม ห้า พบกันที่ Mega Used Car สาขาดอนเมืองค่ะ